ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่า อย่าทำบุญเพื่อหวังผล ทำบุญแบบยื่นหมูยื่นแมวแล้วหวังผล เป็นแบบนี้อานิสงส์คงไม่ได้ ควรปัดกวาดล้างกิเลสออกจากใจ สิ่งที่ได้เกินประมาณดังนี้แล จงหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น การสร้างบุญกุศล ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นั้น ในจิตใจของเราจะไม่หวังสิ่งตอบแทนใด เพราะจิตใจของเราไม่ไม่ได้หวังอะไร แต่ถ้าจิตใจเราหวังอะไรก็ตาม เมื่อนั้นแหละก็แสดงว่าจิตใจของเราไม่บริสุทธิ์แล้ว จิตใจของเราได้เกิดกิเลสตัณหาราคะอัตตาตัวตนขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาในจิตใจเรา เมื่อจิตใจเราไม่บริสุทธิ์ อานิสงส์ที่คุณจะได้มันก็จะไม่บริสุทธิ์ ก็จะน้อยลงด้วย อย่าปล่อยให้กิเลสตัณหาราคะอัตตาตัวตน มาเป็นอุปสรรคในการสร้างบุญสร้างกุศลของเรา และจงใช้จงอย่าใช้วิธีสร้างบุญแบบยื่นหมูยื่นแมว คือเมื่อเราทำบุญแล้วจะต้องมีผลบุญผลกุศล หรือมีอะไรติดไม้ติดมือเรามาด้วย เป็นสิ่งตอบแทนเสมอ นั่นอันนั้นมันไม่ใช่บุญที่บริสุทธิ์แล้วล่ะ ก็แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรกันล่ะ กับการสร้างบุญสร้างกุศลของเราเนี่ย สู้มาปัดกวาดไอ้สิ่งปฏิกูลออกจากจิตใจเรา ทำบุญแบบปิดทองหลังพระจะดีกว่าไหม มันก็คล้ายๆกับการกวาดขยะออกจากจิตใจของเรานั่นแหละ ถ้าเราปัดกวาดออกจากจิตใจเราแล้ว จิตใจของเราก็ปลอดโปร่งโล่งสบาย เราก็จะสามารถสร้างบุญกุศลได้อย่างเต็มที่ โดยไม่มีกิเลสตัณหาราคะอัตตาตัวตนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย การทำแบบจิตใจที่บริสุทธิ์แบบแฟร์ๆกันไปเลย มันจะดีกว่าไหม อย่าทำบุญแบบยึดติดผิดธรรมชาติ จงทำบุญโดยปราศจากข้อผูกมัด เปรียบเช่นขยะในจิตใจให้ขจัด ฉวยโอกาสที่มีอยู่รู้เวลา อย่าคิดว่าบุญทำแล้วต้องได้ผล วางใจตน ลงเสียก่อนก็คุ้มค่า การสร้างบุญไม่ต้องยื่นหมูยื่นแมวมา เพราะทำแล้วสิ่งมีค่าเกิดแน่นอน เพียงแต่อย่าคิดไปก่อนว่าต้องได้ ข้อผูกมัดในจิตใจให้ซับซ้อน วาดวิมานบนอากาศเอาไว้ก่อน สร้างหลุมพรางกับดักต้อนจิตใจตน คนคิดดีทำบุญเป็นจะเห็นชัด มีโอกาสจะรีบสร้างไม่ว่างเว้น จะกำหนดบทชีวิตและคิดเป็น ด้วยเล็งเห็นคุณประโยชน์ไร้โทษภัย จะบุญเล็กหรือบุญใหญ่ไม่ด้อยค่า อยู่ที่ว่าจิตศรัทธามีแค่ไหน ไม่สำคัญหรอกว่าบุญเล็กหรือบุญใหญ่ เพียงจิตใจเราใฝ่ดีก็มีคุณ ชื่อว่าบุญอยู่ที่ไหนไม่ก็ไม่ด้อยค่า อยู่ที่ว่าเรามีปัญญาจะทำไหม แต่อย่าทำเพียงเพื่อหวังผลกำไร ที่ทำไปไร้ประโยชน์มีโทษทัน จงปล่อยวางการสร้างบุญ มุ่งลดละ ผลประโยชน์จะสืบสานสร้างความฝัน จิตสะอาด จะหลุดพ้นความผูกพัน นำชีวิตไม่ติดกรรมดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร